ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Typhoon Family นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของคังแทพุงที่รับบทโดยอีจุนโฮลูกชายของท่านประธานบริษัทไต้ฝุ่นการค้าหนุ่มหล่อจอมเสเพลที่ต้องมากอบกู้บริษัทของพ่อหลังจากที่เกาหลีเจอวิกฤตเศรษฐกิจจนบริษัทใกล้ล้มละลายและเขายังต้องเสียคุณพ่อไปจึงทำให้เขากับพนักงานทุกคนต้องร่วมกันรักษาบริษัทของพวกเขาไว้ให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Typhoon Family เลือดธุรกิจฝ่าพายุวิกฤตนั่นเองนะครับและแล้วนะครับก็มาถึงคิวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับกับ Typhoon Family นะครับจากทาง Netflix นะครับที่นำแสดงโดยคุณอีจุนโฮนะครับและคุณคิมมินฮานั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ตอนแรกผมนึกว่าโหมันจะเป็นกระแสฮือฮาฮือฮามากเลยแต่ว่าเฮ้ยมันเงียบกว่าที่คิดเว้ย ก็เลยสงสัยว่าเอ้าทำไมเขาไม่ดูกันหรอหรือว่าทำไมไม่ค่อยชอบกันหรอประมาณนี้ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะคอนเซ็ปต์ของเรื่องมันดีมากเลยนะเพราะมันคือการเอาตัวลูกชายสุดเสเพลของท่านประธานบริษัทการค้าเนี่ยที่ต้องมากอบกู้หลังจากที่เสียพ่อไปเนี่ยเขาต้องมาร่วมมือกับพนักงานบริษัทนะครับในการฝ่าวิกฤตในช่วงที่แบบยุค ไอ เอ็ม เอฟ เลยเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่คล้ายๆ Itaewon Class มากในการที่แบบว่าต้องมาเหมือนกึ่งๆเริ่มต้นธุรกิจใหม่อีกครั้งนะครับในช่วงวิกฤตก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพล็อตก็โอเคนี่หว่ามีคุณอีจุนโฮด้วยนะเว้ยทำไมกระแสถึงค่อนข้างจะดูซาซาไปหน่อยพอได้มาดูจริงๆแล้วก็พอเข้าใจได้ในช่วงแรกแล้วกัน ผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมาตายช่วง สองสาม ตอนแรกครับเพราะว่ามันใช้เวลาปูนานไปหน่อยเลยแหละเพราะว่ากว่าจะเข้าเรื่องนะที่แบบผมรู้สึกแบบเฮ้ยเรื่องนี้แบบเฮ้ยสนุกว้าวเลยเนี่ยล่อไปตอนสามตอนสี่แล้วครับ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าเขาใช้เวลาในการปูเนื้อเรื่องในช่วงแรกโดยเฉพาะสอง อี พี แรกค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ เรื่องนี้จริงๆก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเทียบกับ Itaewon Class เนาะไอ้เรื่องนั้นน่ะมันบิ้วมาดีมันบิ้วตัวร้ายชัดตั้งแต่แรกเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพระเอกต้องมาแก้แค้นต้องมาปั้นร้านของเขามาจัดการกับชางกาอะไรประมาณนี้แล้วจังหวะการเล่าเพลงในเรื่องอะไรประมาณนี้มันเน้นมันขยี้จนแบบเรารู้สึกฮึกเหิม ทำให้หลายๆคนแบบเฮ้ยอยากจะเป็นเถ้าแก่บ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้มันมีวิธีการเล่าที่ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยแหละมีความเหนื่อยหน่อยๆมีการใช้เพลงที่ผมรู้สึกว่าแบบมันก็ได้นะแต่เพลงมันดูชิลไปหน่อยมันไม่ค่อยปลุกใจอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างในช่วงตอนสองตอนแรกเนี่ยมันจึงทำให้ถ้าคุณดูปุ๊บแล้วไม่ถูกโฉลกอ่ะคุณจบเลยครับเพราะว่าผมตอนแรกนะสำหรับผมตอนที่ผมดู อี พี หนึ่งอ่ะผมก็คือแบบ สนุกตอนไหนวะจริงๆคือแบบมันบิ้วอยู่นั่นแหละพยายามจะเล่าเรื่องพระเอกดูเสเพลแต่ว่าก็เป็นคนที่มีเออรักพ่อนะโน่นนี่นั่นกว่าบริษัทจะเจ๊งอ่ะนานมาก <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจได้ว่าทำไมหลายๆคนถึงเทไปตอนสองตอนแรกนะครับแต่ว่าคุณเชื่อผมถ้าคุณอดทนอีกสักนิดนึงนะครับคุณจะเริ่มช่วงที่บริษัทมันล้มแล้วนะครับแล้วพระเอกอ่ะมาแบบตั้งใจทำงานแล้วแล้วก็มากอบกู้กับตัวนางเอกของเราเนี่ยแล้วก็พยายามจะปั้นบริษัทใหม่หาธุรกิจมาทำเพิ่มเติมอ่ะตอน อี พี สาม อี พี สี่ สนุกแล้วครับแล้วมันเปิดตัวบอสใหญ่ด้วยอันนี้มันก็เลยค่อนข้างจะชัดเจนตอน อี พี สาม อี พี สี่ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเทไปแล้วกลับมาดูก่อนฮะเชื่อผม อี พี สาม อี พี สี่ เริ่มสนุกแล้วนะครับอ่ะทีนี้สำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มดูนะฮะก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับมันจะเล่าเรื่องในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับอาจจะมาเล่าของคังแทพุงนะฮะก็คือที่รับบทโดยคุณอีจุนโฮนะครับเขาเองก็เป็นลูกชายคนเดียวของท่านประธานของไต้ฝุ่นการค้านะครับที่บริษัทผมเรียกว่าเป็น trading ละกันก็คือเหมือนซื้อมาขายไปอะไรมาเนี่ยครับที่เป็นบริษัทขนาดเล็กที่แบบกำลังรุ่งเรืองเลยเพราะว่าทำกำไรได้มหาศาลเลยนะครับแต่ว่า ตัวพระเอกเองเนี่ยก็มีอาการเหมือนต่อต้านสังคมต่อต้านคุณพ่อนิดๆด้วยเหตุผลบางอย่าง เพราะจริงๆก็เหมือนพ่อเขาซึนด้วยแหละพ่อแบบชอบว่าพระเอกแต่จริงๆก็คือรักเขาส่วนลูกก็เลยทำตัวเสเพครับก็ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเสเพไปผับไปนู่นไปนี่ทำให้พ่อเขาด่าบ่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วอะ ไอ้คู่เนี้ยเขารักกัน เพราะว่าพระเอกเนี่ยถึงจะทำตัวยังไงก็ตามเนี่ยคือเขาก็ยังมีเอ่อเอารองเท้าพ่อมาขัดให้ตลอดเพราะว่าเขาสัญญากับพ่อไว้ตั้งแต่เด็กแล้วก็จริงๆพระเอกอะจบด้านเรื่องของพวกเอ่อต้นไม้ดอกไม้มาครับเขาจึงมีคล้ายๆกับงานงานอดิเรกของเขาในการที่ไปทำโรงเรือนปลูกกุหลาบปลูกต้นไม้อะไรของเขาอะไรประมาณนี้ครับจึงเป็นผู้ชายรักต้นไม้รักดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ย เหตุมันมาเกิดตรงที่ว่าพอช่วง ไอ เอ็ม เอฟ ครับเศรษฐกิจของเกาหลีคือพังเลยนะครับบริษัทล้มละลายไปไม่สามารถชำระเงินได้ฝั่งบริษัทของพ่อพระเอกก็เป็นหลักการเดียวกันครับก็คือเจอกับวิกฤตที่เข้ามาพอดีนะเพราะว่าก็มีเรื่องการหมุนเงินไม่ทันโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายคุณพ่อก็จากไปก่อนวัยอันควรนะครับจึงทำให้ตัวพระเอกเนี่ยแหละครับที่ ได้มารู้แล้วแหละว่าเออพ่อรักเขามากเลยแล้วก็บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่คุณพ่อทุ่มเทมากว่ายี่สิบปีมีพนักงานที่ต้องดูแลเขาจึงเรียกว่าอัปเกรดตัวเองจากเด็กจอมเสเพลครับกลายมาเป็นท่านประธานจำเป็นเพื่อกอบกู้บริษัทนี้นั่นเองนะครับ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาก็เลยได้มาเจอกับตัวโอมิซอนนะครับที่รับบทโดยคุณคิมมินฮานั่นเองนะครับซึ่งเดิมอ่ะเธอเป็นเหมือนกึ่งๆพนักงานบัญชีแล้วก็เป็นเบ๊ในบริษัทครับจริงๆเธอเป็นคนที่เก่งฉลาดใฝ่รู้เป็นคนที่ความจำดีมากเป็นคนที่แบบคิดเลขไวมากคือเป็นคนที่เก่งกว่าหน้าที่แล้วกันแต่ว่าปัจจุบันก็คือเธอก็คอยมาทำเอกสารธุรการจุกจิกจุกจิกเสิร์ฟกาแฟอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จริงๆเธอเป็นคนที่ใฝ่เรียนมากแต่ว่าด้วยสถานะการเงินที่บ้านที่ต้องแบกทั้งคุณย่ามั่งมีน้องอีกสองคนที่ต้องเลี้ยงดูด้วยจึงทำให้เธอก็เลยไม่สามารถทำตามความฝันของเธอในการได้ไปเรียนหนังสือปกติแล้วก็จริงๆอ่ะเธออยากจะมาเป็นผู้ค้าครับคือในเรื่องมันจะใช้คำว่าผู้ค้าเนาะจริงๆมันก็คือมันก็คือพนักงานขายแหละ ของที่เป็นพนักงานประจำที่แบบว่าได้ตำแหน่งที่ทุกคนแบบยกย่องอะไรประมาณนี้นะครับเธออยากเป็นพนักงานที่เป็นผู้ค้านั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ในจังหวะนั้นเองนะครับในช่วงที่บริษัทเริ่มล้มพระเอกเริ่มมาตั้งตัวได้หนึ่งในซีนที่ผมชอบมากเลยก็คือตอนที่พระเอกมารู้แล้วแหละว่าพ่อเขาฝากเงินให้ตลอดและฝากเงินในหัวข้อที่เป็นความฝันของแทพุงด้วยนะก็คืออยากให้เงินก้อนนี้ ลูกชายเอาไปใช้สิ่งที่ตัวเองต้องการได้และ <laughs> อันนึงที่ขนลุกจัดเลยก็คือในในในบัญชีครับมันสามารถระบุคนฝากแล้วก็ ชื่อผู้ฝากได้ใช่ไหมมันก็จะมีหัวข้อที่พ่อเขาค่อยๆเขียนเป็นหัวข้อว่าแบบถึงแทพุงลูกรักพ่อรักลูกมากเลยนะเนี่ยเป็นบรรทัด ฝากรู้สึกว่าทีละหลักหมื่นมั้งล่อไปเกือบล้านอ่ะฝากมาตลอดเลยให้ให้ลูกให้พนักงานโอ้โหโคตรซึ้งเลยครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้บิวดีนะครับแล้วก็เลยทำให้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่พระเอก ต้องคอยมาเคลียร์เคสแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นในบริษัทนะครับโดยที่ก็เดิมก็จะมีพนักงานอยู่กันครบนั่นแหละมีทั้งคนที่ดูเรื่อง ไอ ที คนที่ดูเรื่องบัญชีคนที่ดูเรื่องการดีลกับต่างประเทศอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลังๆนะก็คือพวกเขาก็จำเป็นต้องออกไปก่อนเพราะว่าบริษัทไม่ไหวแล้วครับจึงเหลือแค่พระนางสองคนพระเอกก็เลยให้นางเอกมาเป็นพนักงานอาวุโสครับเป็นผู้ค้าตามสมใจอยากเลยแล้วก็พระเอกเป็นประธานแล้วก็ค่อยมากอบกู้กันนะครับทีนี้เราก็เลยจะได้เห็นการหูเรียกว่าการทำธุรกิจใหม่เลยเพราะว่าพระเอกไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยต้องมาเรียนรู้จากนางเอกมาเรียนรู้จากพนักงานคนอื่นนะครับเห็นเขาค่อยๆเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการหาทางกอบกู้บริษัทโดยที่มีนางเอกคอยช่วยเหลืออยู่นะครับ และที่สำคัญนะฮะอันเนี้ยจุดหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่าในเรื่องนี้ปัญหามันจะเข้ามาแบบไม่รู้จบเลยคือในตอนแรกอ่ะมันจะมาแบบกว้างๆหน่อยว่าแบบมันจะมีเรื่องอ่าซื้อของมาแล้วอีกฝ่ายนึงกำลังจะไปส่งเขาปรากฏว่าไอ้นี่มันเบี้ยวไม่ยอมชำระเงินไหนจะมีเรื่องขนส่งที่ติดค่าใช้จ่ายเขาต้องไปชำระอะไรประมาณเนี้ยปัญหาคือล้านแปดมากคือมีปัญหาวิ่งเข้ามาทุกๆสามสิบนาทีเลยนะครับในเรื่องนี้ทำให้พระเอกกับทีมงานเนี่ยต้องค่อยๆเคลียร์ทีละเปลาะทีละเปลาะไปจนกว่าจะสำเร็จนะครับแล้วก็ ที่สำคัญพอเคลียร์ปัญหาเดิมแล้วปัญหาใหม่ก็มาอีกพอเคลียร์ปัญหาจบแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือต้องหาธุรกิจใหม่ด้วยแต่ว่าคุณก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วครับว่าแค่ทำธุรกิจใหม่ก็ยากอยู่แล้วแต่นี่คือทำธุรกิจใหม่ในยุค ไอ เอ็ม เอฟ ครับในยุคที่ทุกคนคือแบบโอ้โหป้องกันตัวเองสุดชีวิตเลยครับเป็นยุคที่ทุกคนทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรอดครับเพราะฉะนั้นเอาการเอาเปรียบการโกงการเห็นแก่ตัวมาสารพัดครับนั่นคือสิ่งที่พระเอกและทีมงานต้องเจอในเรื่องนี้นะครับแล้วก็คือเปิดมาก็คือโดนเลย <laughs> ซึ่ง ตรงนี้แหละครับที่ผมรู้สึกว่าพอมันเอ่อมันไม่ชัดเจนในส่วนของตัวร้ายหลักมันไม่มีคอหลักของเรื่องที่พระเอกมันต้องแบบไปกระทืบมันต้องไปขยี้ปุ๊บในช่วง หนึ่งถึงสอง จริงๆยันสามตอนแรกเลยเราเลยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะกับไอตัวฝั่งพระเอกครับจนกระทั่งครับมันมาเปิดตัวร้ายหลักของเรื่องนะครับนั่นก็คือไอประธานเพียว กับไอลูกชายตัวแสบที่หมั่นไส้มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วนะครับก็คือไอเนี่ยแหละเขาหาโอกาสที่จะเล่นงานบริษัทพระเอกมานานแล้วครับแล้วก็พอมีโอกาสปุ๊บก็เล่นเลยนะครับมีทั้งโกงนู่นโกงสัญญาเล่นงานใช้วิธีทุกวิถีทางในการจัดการพระเอกเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาถึง อี พี สี่ฮะที่ผมบอกว่าสามกับสี่เริ่มสนุกอะเพราะว่า อี พี สี่ พระเอกมันเอาคืนได้เว้ยโคตรสะใจเลย <laughs> เพราะว่าถึงพระเอกมันจะไม่ได้เก่งมากมันไม่ได้เออเป็นคนที่แบบช่ำชองธุรกิจมากแต่ว่าเป็นคนที่ดวงดีเป็นคนที่ดวงดีด้วยแล้วก็เป็นคนที่เออ sense ดีแล้วกันเป็นคนที่แบบมีไหวพริบดี sense ดีสามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขนาดบอกว่าดวงดีแล้วนะแต่ว่าแต่ละอย่างคือแบบโคตรดวงซวยเลย <laughs> ปัญหาแต่ละอย่างก็คือเข้ามาสารพัดสารเพมากแต่ว่าเขาก็หาทางแก้มาได้เรื่อยๆนะครับซึ่งทำให้พอมันเปิดตัวร้ายหลักปุ๊บว่าแบบเฮ้ยมันต้องเล่นและไอ้ประธานเพียวกับลูกชายตัวแสบเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีจุดมุ่งหมายมากขึ้นว่าอยากเห็นพระเอกไปเบิ้ลหน้าเขาสักทีอ่าเราจะได้มีหมุดหมายและในการที่ทำให้พระเอกสามารถเอาชนะและก้าวข้ามผ่านพวกเขาไปให้ได้นะฮะก็เลยทำให้เริ่มสนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็ spoil ได้นิดหน่อยแล้วกันครับก็คือธุรกิจแรกที่พระเอกทำก็มาเคลียร์เรื่องเคสขายผ้าเนาะแล้วล่าสุดที่ผมเริ่มดูแล้วก็คือมีมาขายรองเท้าแล้วแล้วก็แว่วๆว่าไอตอนล่าสุดเนี่ยมีจะไปขายหมวกกันน็อกที่ไทยด้วยอ่าคุณลองดูว่าอันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะครับแต่ทั้งหมดที่พูดมานะครับก็คืออันนี้คือพล็อตเรื่องกับคอนเซ็ปต์การเล่าเรื่องที่ผมว่าค่อนข้างโอเคนะในช่วง อี พี สาม อี พี สี่ ค่อนข้างเริ่มบิวมาดีแล้วแต่ว่าอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าผมว่าตัวละครในเรื่องอะนอกจากพระนางนะตัวละครที่เป็นทีมงานคนอื่นผมว่ามีเสน่ห์มากทุกคนมี character ทุกคนมี skill ที่เฉพาะทางของพวกเขาที่จะมาส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็ในช่วงวิกฤตที่สุดพวกเขาก็ยังคอยช่วยเหลือกันอยู่เสมอครับอันนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเคมีของพระนางครับอันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหากับนางเอกอย่างคุณคิมมินฮาแน่เลยเพราะว่าไม่ใช่เป็น beauty standard ของเกาหลีนะครับแต่ว่าคุณคุณต้องมาดูก่อนครับว่าบริบทของเรื่องนี้มันเป็นการ support เชิงธุรกิจก่อนคือจะมาหวานแหววอะไรกันตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าคุณต้องมาดูก่อนว่า character พระเอกกับนางเอกอะคือโคตรเหมาะกันเลยเพราะว่าเป็นนางเอกที่เก่งนะเพราะตอนนี้เราต้องการหญิงเก่งหญิงแกร่งที่มาประคองไอ้พุงที่แบบว่าไม่รู้อิโนอิเนเลยอะมันต้องมาคอย support กันต้องคอยช่วยเหลือกันแล้วผมบอกเลยคุณคิมมินฮาตีบทแตกมากเพราะว่าเธอก็คือพนักงานซื่อๆคนหนึ่งที่มีความตั้งใจที่อยากจะ พัฒนาตัวเองแล้วก็ตั้งใจจะรักษาบริษัทนี้ไว้นะครับแล้วก็ต้องมาคอยช่วยลูกชายของของท่านประธานอะไรประมาณนี้เคมีโคตรดีเลยแล้วนางเอกคือ the แบกในหลายช็อตมากนะฮะทั้งในเรื่องของการ support พระเอกทั้งในแง่ของการทำงานด้วยแล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยด้วยจึงทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเคมีคู่นี้มันเริ่มจากเป็น partner ก่อนเป็นเพื่อนเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนร่วมรบอะไรประมาณนี้แล้วมันค่อยๆต่อยอดเพราะตอนนี้ผมเริ่มเห็น love scene หลายๆช็อตที่มันค่อนข้างดีแล้วเคมีของสองคนนี้ดีมากคุณเพราะฉะนั้นอออยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองดูว่าเรื่องนี้มันเน้นไปที่การพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะไรประมาณนี้ครับส่วน love line ก็คือเป็นส่วนเสริมที่ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรมาเนี่ยครับกลับมาดูก่อนนะฮะอย่าเพิ่งตัดสินใจตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Typhoon Family นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกธุรกิจนะครับที่บอกเลยว่าคุณจะได้เห็นพระเอกกับนางเอกครับแล้วก็ทีมงานที่เหลือเนี่ยร่วมมือกันในการกอบกู้บริษัทที่กำลังจะล้มละลายครับที่มีปัญหา มาทุกตอนมีปัญหาทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ แล้วก็จะมีคนที่ตั้งใจจะล้มบริษัทเขาด้วยครับคอยขัดขวางทุกวิถีทางครับแต่เราก็จะได้เห็นทีมงานค่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยทีละชั้นทีละชั้นไป เพื่อที่พวกเขาจะสามารถรักษาบริษัทที่พวกเขารักไว้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Love Line อันนี้ผมว่าก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าเคมีพระนางดีมาก เป็นพระนางที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันคอยช่วยซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็เราจะได้เห็น Love Line ที่เป็นซีนโรแมนติกบ้างอะไรประมาณนี้ก็อยากให้แนะนำให้ดูนะครับท้ายนี้ก็เลยขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Typhoon Family นะครับเลือดธุรกิจฝ่าพายุวิกฤตนั่นเองนะครับก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Typhoon Family นะครับซีรีส์นี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ Netflix นะครับมาทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย